ว้าวน่ากลัวจังเลยไฟลุกเลยอ่ะแมงกะพรุนไฟลุกเอาละครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงนะครับเขาเรียกว่าบูธ food truck นั่นเองนะเพื่อนๆนะตรงนี้ก็มีร้านอยู่ประมาณสักอ่าสิบกว่าร้านเดี๋ยวลุงหนวดพาไปดูเลยมีอะไรกันบ้างนะครับไป ร้านแรกนะครับลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับไส้กรอกแดงนะเพื่อนๆนะนี่ในตำนานด้วยโอ้ น้ำจิ้มรสแซ่บอ่านะฮะกรอบอร่อยน้ำจิ้มมะขามใครเจอที่ไหนนะครับฝากอุดหนุนกันด้วยนะอ่าไปต่อครับมาเจอร้านที่สองนะครับอันนี้ก็เป็น food truck ที่ว่าอยู่ด้านนอกนิดนึงนะครับแมงกะพรุนโอ้ไฟลุกเลยอ่ะแมงกะพรุนไฟลุกว้าวน่ากลัวจังเลยโอ้โหเพื่อนเห็นไหมฮะ โอ้น้ำจิ้มนี่มาแบบเป็นแบบโถยักษ์เลยนะครับเพื่อนนี่ไม้ละสามสิบห้าบาทสามไม้ร้อยไปเลยนะฮะให้กันจุกๆเจ้าของร้านหน้าตาดีนะฮะทุกคนนะ <laughs> ครับเจนกัน นะ นะครับเดี๋ยวพาไปดูร้านที่สามต่อนะเพื่อน ผมพยายามจะอ่านร้านพี่ Shake It อ่าไม่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเรียนมาน้อยนะฮะตัวนี้ร้านที่สามครับ Shake It เป็นการ shake เฟรนช์ฟรายนะครับใหญ่ๆโตๆเลยนะเพื่อนๆนะดูไก่สติ๊กเกอร์ผสมข้าวโพดนะครับ fish finger เนี่ยโหพยายามนะครับกุ้งตอร์ปิโดนะฮะโดนัทชีสกุ้งจัดร้านได้น่ารักมากนะครับออกจะเป็นโทนส้มๆเจอกันที่ไหนฝากอุดหนุนด้วยนะเพื่อนไปต่อครับร้านเร็วๆนะฮะปังเย็นนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง food truck ที่มาในงานนี้เพื่อนๆต้องได้กินนะฮะกินแล้วเย็นชื่นใจนะช่วงนี้แม้อากาศจะหนาวแต่ว่าพอคนเยอะนะฮะสามารถมากินปังเย็นได้ครับร้านต่อมานะครับร้านสุดท้ายในเส้นทางแห่งการเดินนะครับขบับขบับนะฮะ เอ้ยเย่เย่เย่โยนะฮะนี่ขบับนะฮะเป็นใหญ่จนโตเลยอันนี้ขบับไก่แล้วก็มีทั้งรสหมาล่านะฮะชีสไม่ชีสเลือกได้เพื่อนโอ้น่ากินมากนะฮะนี่คือการแบบจัดเรียงไว้รอเลย คือว่าเนี่ยคนมันเยอะมากนะเพื่อนนะเป็นหมื่นคนเลยนะฮะไปไปดูข้างหลังต่อ I am Gil นะดีนะเมื่อกี้ได้ฝึกภาษาอังกฤษมาเรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับนะฮะเพื่อนๆก็สามารถเข้ามานะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับดูเลยแต่งร้านสวยงามไปต่อนะฮะร้านที่เจ็ดนะครับผมไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึกนะฮะนี่ของแท้เลยนะครับผมเขาเรียกว่าจัดร้านทรงแบบน่ารักน่ารักนะเพื่อนนะโอเคนะมีหมึกไข่หมึกโตๆนะครับผมน้ำจิ้มนี่ให้กันแบบจุกๆใหญ่ๆกันไปเลย เสร็จงานนี้ไปไหนต่อฮะ กลับบ้าน กลับบ้านใช้ตังค์ก่อน อ่ะมาดูร้านที่แปดครับผมเนี่ยร้านนี้คนเยอะนะฮะมีโต๊ะนั่งด้วยนะครับมาม่าเกาหลีต้มยำชีสไข่มะตูมโอ้โห นะฮะ อันนี้เป็นโทนสีเหลืองนะครับเพื่อนเป็นการจัดแบบโทนสีเหลืองแบบมองให้เห็นถึงบรรยากาศของนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำนั่นเองเขาเรียกว่านะครับบรรยากาศก็คือมีโต๊ะนั่งด้วยเนี่ยชอบตรงนี้แหละฮะมาต่อนะครับร้านในตำนานเลยนะครับคิวยาวที่สุดในโลกนะฮะปลาหมึกบด อ่ะไม่ใช่เว้ยไส้กรอก ปลาหมึกบดอยู่ฝั่งนู้น ตาดีด้วยนะสายตายาว เมื่อกี้เจอร้านขบับไปแล้วมาเราปิดหัวปิดท้ายด้วยร้านขบับเหมือนกันนะครับผมกับ มิสเตอร์ขบับนะครับฉบับตุรกีแท้ เคยไปกินกันไหม
เหรียญใช่ไหม
ความลับลุงหนวดเคยไปกินมาแล้วที่ตุรกีคาบับตุรกีพันธุ์แท้นะครับผม
ซื้ออิชิตันแล้วนะครับวันนี้ซื้อเพียง
คาบับไก่นะครับกับไก่ชีสโอ้โหคาบับเนื้อเพื่อนผมบอกตรงนะราคานี้ไม่แพงเลยนะครับจับต้องได้นะครับอ่ะ
นะฮะ มาร่วมเล่นเกมกับเราได้เลยนะครับ ทุกชิงได้เลยจ้ะ
เอาเพื่อนๆนะก็วันนี้ลุงหนวดก็พาทุกคนนะครับมาชมบรรยากาศของงานวันปล่อยเสือนะครับเราก็มาดูว่าเรามีอะไรขายกันนู่นนี่นั่นนะครับเยอะแยะมากมายนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงหนวดในการผลิตผลงานชิ้นต่อไปในอนาคตด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ก็ฝากกันไปด้วยบรรยากาศสวยๆงามๆของวันปล่อยเสือ number five แล้วเจอกัน
น้ำผึ้งมะนาวโซดาของเรานะจ๊ะ
ที่ไหนวะ
See you looking at me from the corner of the room. No need to hide it. Girl, I can see you too. Let's go and bite off, bite off more than we can chew. There's something stirring up inside my soul. Ready, set, let's go. 'Cause I.